และนี่คือเกม ที่เราของเกมนี้คือ เพื่อที่ จะอยู่รอด และใช่ครับในคลิปนี้ผมได้รับบทเป็นนักโทษ ผมได้ตื่นขึ้นมา ในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหน และผมนั้นจะรอดออกไปได้หรือไม่ติดตามชมในคลิปนี้ครับผม
มันจะพ่อไงปัด รายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นรายการที่มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกรุณาควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และในคลิปนี้มีเสียงค่อนข้างที่รุนแรงมากๆ กรุณาลดเสียงในระดับที่พอเหมาะ และสุดท้ายนี้ขอให้สนุก เอาละครับในตอนนี้คืออยู่ในเกมของที่เราต้องฆ่าคนเพื่ออยู่รอดเองนะครับและซึ่งคือเกมนี้เนี่ยมันมาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมเกมนี้นั่นเองนะครับนะ ก่อนอื่นเลยคือในเกมเกมนี้เนี่ยเราจะตื่นมาบนห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับผมก็คือเกมเกมนี้เห็นไหมคือผมตื่นมาโดยที่เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเลย คือที่ผมเปิดคลิปแบบนี้เพราะว่าแบบนี้แหละครับผม โอเคครับตอนนี้คือเราเอ้ย สวัสดีครับ เหมือนว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมกดแท็บเป็นการ เดี๋ยวนะโอเคกด R เป็นการเตะมันไอที่นี่มายังไงอะพี่อะไรครับพี่ อ๋อมีไม่ให้กูด้วย let's go แล้วผมก็คือแบบนี้เนี่ยพ่อผมไปดูแบบหน้าเกมอะไรนะผมก็คือมันเกมนี้เนี่ยในเกมจริงแล้วใน Steam นะผมบน Steam คือเกมเกมนี้ทุกคนเห็นขวาล่างไหมไอตรงนี้นะผมถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบนี้นะผมคือไอ้พวกแบบหน้ากากทุกคนจะเห็นเองนะครับว่าพวกหน้ากากมันเป็นยังไงแล้วก็ยังไงบ้างนะตอนนี้คือผมขอกด spacebar ไปก่อนนะตอนนี้คือเป็นการหันประตูนั่นเองนะครับนะเรียกว่าหันประตูต้องเรียกว่าแบบอันนี้ดีกว่าคือเปิดประตูมาด้วยการแบบการพังประตูมาเองนะครับผมก็คือพังล็อกกุญแจนี่นะผมก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยถ้าแบบเป็นแบบเนี้ยคือมันจะไม่เห็นเราเว้ยคือพวกที่นี่มันใส่หน้ากากอยู่เว้ยนี่คือในเกมจริงเขาก็ไปลอกมาเลยแหละไม่รู้ว่ายังไงนะผมก็คือ เกมนี้เราต้องแบบเป็นแบบ stealth นิดนึงนะครับผม มาเริ่มเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่ stealth อะไรเฮีย เอื้อ เนี่ยทุกคนดูนะครับมันจะไม่เห็นเราเองนะครับผมดูนะดูนะ เห็นไหม เดี๋ยวรอมันหันหลังไปก่อนนะตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมคือพวกชิ้นนี้มันจะไม่เห็นเราเองนะถ้าเราอยู่ในที่มืดนั่นเองนะครับผม ง่ายๆเกมนี้ประมาณนี้แหละซึ่งง่ายจริงไหมก็รอดูนะครับซึ่ง <laughs> อันนี้คือจุด save จุด save point นั่นเองนะครับก็คือแบบเป็นจุดแบบ save นั่นเองนะครับ เฮ้ย ขี้อะไรวะ ขี้มึง ทุบประตูหาอะไรทุบประตูหาอะไรพี่ ใคร ทุบประตูเหรอเสียงเดินหรืออะไรอ่ะผมว่าไม่ใช่ละผมว่าผมต้องรีบไปครับผมว่าผมต้องรีบออกจากที่นี่เฮ้ยขวาน นี่นะครับผม ถ้าเราอยู่ในที่มืดจะไม่เห็นเรานะแต่มีข้อยกเว้นนะก็คือเดี๋ยวจะคนเห็นเองนะครับว่ามีข้อยกเว้นอะไรบ้างนั่นเองนะครับเราจะรอดูว่าผมรอดู มันมาแน่ เอามาเลยครับพี่ ไปฝั่งนู้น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 ไปไอชิ้นนี้มียามีโต้ด้วยมีโต้ด้วยไอชิ้นนี้เป็นบ้าอะไรเนี่ยมันเป็นบ้านะครับกูไม่ทราบว่าคนเป็นบ้านะครับผมเหมือนว่าคนนี้เขาจะสติแตกนะแบบกินยาหลอนประสาทอะไรอย่างงี้นะครับผมมันโดนผมแน่มึงถึงชิ้นเนี่ยโดนผมแน่ไม่เลยมันจะไปฝั่งนู้นวะ เร็ว หรือฆ่าเพื่อนมึงเนี่ยเพื่อนมึงบ้าไปเนี่ยไปกินยารุ่นไหนมาพี่ <laughs> มึงไปกินยาบ้ารุ่นไหนมาเนี่ยสงสัยน่าจะแบบโดบหนักได้สงสัยได้แบบโดบหนักเลยอ่ะ ไป หันซ้ายไปนั่นแหละดีมาก ไม่โดนด้วยชิบหายแล้วกู เอาไปดิ ถ้ามึงไปกูมึงโดนอ่ะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง มามึงมาคือเกมนี้ต้องแบบเป็นเกม stealth นะครับผมก็คือเกมนี้ต้องฆ่าคนเพื่อจะรอดนั่นเองนะตามชื่อคลิปเลยนะครับผม เรียบร้อย แตกหนึ่ง เอายามาด้วย เฮ้ยมีอีกเปล่า มันจะหมดเลยนะโอเคผมหมดแล้วนะครับ โอเคหมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้วพ่อมึงไงไอ้ปัน รัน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  หมดแล้วก็แพ้มึงดิปันเฮ้ย เอาไม่โดนด้วยไอ้โง่เอ้ย โอ้โหหมดแล้วโอเคเพื่อนหมดแล้วโอเคจัดมาดีจัดมาเด็ดหมดแล้วกะละแมมึงสิแม่งมาไอ้สองตัวเนี่ยไม่เหลือสองตัวเนี่ย พี่เขาตาบอดไงพี่เขาไม่เห็นไงคือพี่เขาตาบอดไง โอ้สองตัวซะด้วยเอาตัวนั้นแยกทางไปเอาเพื่อนมึงจะไปไหนกันแน่ แยกทางกันด้วยเอากลัวตัวชิกลัวตัวขวาก่อนเลยอย่างนี้ไม่ได้ละโดนแน่ รุ่นไหนมากระซิบข้างหูมันอะ What the hell เหรออยู่ไหนนะ หายจริงไหมเนี่ย กูเห็นละ ไม่เห็นใครฮะยิ้มซะด้วยหน้ากากยิ้มซะด้วย <laughs> โอเคเฮ้ยโดนแน่มึงโดนกูแน่ คือเกมนี้ต้องจริงจังนิดนึงครับผมเพราะว่าตอนนี้คือมันจะแบบพูดมั่วไม่ได้ครับผมคือเกมนี้ไม่ต้องจริงจังเองนะครับโอเคมาแล้วเช็คทุกที่ซะด้วยเช็คละเอียดซะด้วยเราโอ้ย เดี๋ยวกูจะเช็คหน้ามึงแทนเนี่ย
เอ้ยตายแล้ว
เอาดิ ไม่โดนเช็คหน้าแล้วมาดิมาดิเอา หันกลับไปคือมึงตายอ่ะโอเคมึงตายแน่ ตายซะเรียบร้อยบอกแล้วหันกลับไปมึงตายไงบอกแล้วหันกลับไปมึงตายเชื่อยังเชื่อยังนี่ต้องเชื่อแล้วแหละอย่างวันนี้ตอนนี้คือน่าจะหมดแล้วนะผมตอนนี้นะครับโอเคไปฟรีกูละไปจัดไป save ที่จุดอื่น ไปเคปจุดต่อไป โอเคครับผมมาครับผมตอนนี้เอ้ยก็คือทุกคนเห็นไหมคือถ้าผมเหยียบเศษกระจกอะไม่ว่าผมจะอยู่ในที่มืดอะมันก็ยังเห็นผมอยู่ดีนั่นเองนะครับนะก็คืออันนี้คือเกมที่เราต้อง stealth คนนับ stealth ก็คืออะไร stealth ก็คือแบบฆ่าโดยการลักลอบอะ ลอบฆ่าอะไรเงี้ยนะครับผม คือต้องดูแบบเสียงดีๆนั่นเองนะครับ มาแน่พี่ เดี๋ยวผมขอคีย์ฝั่งนี้ก่อนนะครับผมฝั่งนี้จะหมดละเคลียร์หมดแล้วเอ้ยอันนี้กล่องอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย คอนโตนาโอ้ my god เดี๋ยวผมแน่นอนเฮ้ยมา ไอเชี่ยมึงเห็นกูได้ไงอ่ะ กูอยู่ที่มืดนะไม่ทุบกูยับเลยคอบาผมว่าผมต้องเอาคอบาว่ะไม่ได้ครับผม คืออยู่ข้างหน้ามึงเลยคือไม่เห็นใช่ไหม ตายไส้โง่เอ้ย <laughs> ไอ้โง่เอ้ยผมว่าผมเอาคาตานะไปก่อนดีกว่าเพราะคอบาผมยังไม่ได้ใช้ตัวนี้หรอกนะครับผมเฮ้ยบักได้โอ้โหสองตัวซะด้วย มือยังยืดว่ะไอ้เหี้ยกูเก็บ คือกูตัวกูอยู่นี่แต่มันเก็บไปนู่นโอเครับทราบคือมึงหันหลังไปมึงโดนแน่ ตายไส้โง่เอ้ย <laughs> ว่าตอนนี้คือผมต้อง มาเช็คก่อนนะผมตัวนี้มันคือมันเหลืออีกประมาณ2ตัวผมคิดว่านะเฮ้ยรุ่นไหนเนี่ยโอเคเหลือยังน่าจะมีฝั่งนี้ครับผมว่าน่าจะมีฝั่งนี้นะผมขอเช็คไปก่อนไม่มีนะไม่มีไม่มีก็เคลียร์แล้วไม่มีก็เคลียร์แล้ว อุ้ยเคลียร์เอาเด็กผมรอ stealth มาดีกว่า เฮ้ย2ตัวผมมี2ตัวกี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวมันออกมาแน่อันนี้คือเกมนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะผมเพราะว่าเราจะส้มอันนี้มั่วไม่ได้นั่นเองนะครับ แตกหนึ่ง อย่าเห็นกูนะฟอตับเบร นี่เหลือตัวหนึ่งตอนนี้นะผมต้องอยู่ที่มืดเข้าไว้กูจะเป็นเทพเบียวมันจะไม่เห็นกูกูจะเป็นเทพเบียวไอ้น้อง <laughs> เหมือนยังเอ่ยทั้งหมดแล้วผมจะได้ไปกูจะผ่านแล้วคือตรงนี้คือผมคิดว่ามันต้องแบบไม่ได้คิดว่าหรอกมันต้องฆ่าทุกคนออกเพื่อออกไปนะต้องฆ่าทุกคนให้นี้หมดนะครับผมต้องฆ่าทุกคนให้หมดนั่นเองก็คือผมบอกก่อนนะครับในตอนนั้นเนี่ยคือผมไม่รู้นะครับว่ามันทำแบบมันพังทุกประตูออกไปได้เลยนะครับขอแค่มีอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็มีใช้เวลาในการล่อออกไปให้ได้นี่เองนะครับนะคือไม่ต้องแบบฆ่าทุกคนก็ได้นะครับผมเรียกคนหนึ่งอยู่ไหนวะอ๋อ โอเค กูไม่เห็นบันได <laughs> โอเคผมมันมีบันไดเองนะครับเห็นไหมครับพี่ไม่เหมือนตัวนั้นมันถืออะไรวะน่ะโอเคมันถือขวานะผมตรงนี้ไม่นี้ด้วยแหละโอ้ my god โอเคกูได้ที่แล้วมึงหันไปมึงตายอ่ะผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าอะไรหันไปคือตายไงหันไปคือตายไง ไม่ฟังกันเองนะก็บอกไงว่าหันไปคือตายอ่ะผมว่ามันไม่จบผมว่ามันไม่จบง่ายๆอย่างนี้หรอก อันนี้มันง่ายไปอันนี้ไม่ง่ายไปผมว่า มันจะมีอะไรแบบอันนี้หน่อยอ๋อเอา crowbar แต่ผมจำได้ว่าผมฝั่งนี้ หรือเปล่า นี่ตัวนี้แหละ กูจำได้มึงเอ้าอ๋อนี่ไง crowbar เกือบแล้ว crowbar เกือบหายแล้วโอ้กูจะเหนื่อยเหี้ยแล้วกูเนี่ยไปเพื่อนเราต้องออกจากที่นี่แล้วนะผมก็คือเกมนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าแบบเล่นคนเดียวค่อนข้างที่จะยากครับผมบอกอย่างนี้ก่อนนะเล่นคนเดียวค่อนข้างที่จะยาก ฮะค่อนข้างที่จะยากคืออะไรเฮ้ยโอเคผ่านยังออกมาแล้ว มันคืออะไรเนี่ย บริษัทอะไรเนี่ยไม่รู้อะออกมาแล้วแต่ทำไมประตูมันมีหินอยู่ไม่ใช่หินดิเอ้า ออกมาแล้วโอเค ออกมาแล้วพ่อไงเฮีย เฮ้ยออกเลย no ไม่นะโอ้ให้ตายสิเฮวิน ใช่โอเคครับตอนนี้คือเหมือนว่าคือเรายังอย่างที่ผมคาดไว้จริงด้วยไม่จบง่ายๆแล้วคือที่นี่ที่ไหนเอ่ยโห ผมว่าตอนนี้เยอะว่ะเมื่อกี้ยัง สวัสดีครับพี่มันมีกล้องวงจรปิดเพียบเลยทุกคนอันนี้คือจุด save โอ้โห หนึ่งตัวสองตัวผมว่าผมเล่นสเต็ปว่ะ ผมว่าผมต้องล่อมาทีละคนมาฆ่าตัวนี้เปล่าผมดูทรงนะเพราะว่า นี่เอามึงมาหากูได้ยังไงเนี่ยเอามึงหันไปเอามึงตายอ่ะบอกก่อนเลยมึงหันไปมึงตายมึงโดน crowbar ก็ตบหัวกูแน่นอน กูบอกว่าอะไรกูบอกไว้ว่าอะไรไอ้โง่เอ้ยคิดไหมแล้วเสียงอย่างพ้นตีนมาเลยครับพี่มาตายทีละคนนะพี่มาดิออกมาอยู่ออกมาอยู่นี้ <laughs> โดนแน่เอ้าไปไหนวะเอ้าขี้หนีกูจัดหนีโห โหเอาดิตัวมีตัวนึงยืนเอ่ออยู่นั้นน่ะมึงมาฝั่งนี้คือมึงตายอย่างเดียวเลยอ่ะเอาดิ ไม่ตายแล้วมึงมาสองตัวอย่างงี้กูไม่ฆ่าแล้วกูมาทีละคนพวกกูเป็นแบบฝ่ายรับฆ่าไง แต่งเก็บได้ทุกอย่างตัวนี้อะไรเอ่ยห้องนี้อะไรเอ่ยเฮ้ยห้องนี้อะไรเนี่ยว้าวเหี้ยเลยเข้ามาทำไม <laughs> เหมือนว่ามันจะไม่เห็นผมตรงนี้ได้เองนะครับ ซึ่งตอนนี้คือกูยังไม่ตายเลยนะยังไม่ตายเลยใช่ผมยังรอดอยู่ผมยังไม่ตายเลยสักครั้งในเกมนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดได้กี่ครั้งกันเองนะไม่รู้ว่าสามารถที่จะเกิดได้หรือเปล่านะถ้ามันตายแล้วแบบตายเลยนี่คือแบบกูโมโหนะคือคลิปนี้จบเลยนะถ้ามันตายแล้วตายเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยมันเห็นกูสัตว์ไอ้เหี้ย อย่านะพี่หันไปพี่ตายอ่ะเอาดิ บอกว่าหันไปคือตายไงเอ้ย มันฟังไม่รู้เรื่องไงวะหันไปคือตายไงไอ้ตัวนึงหายไปไหนอะไอ้ตัวนึงแบบไม่ตามมาเหรอโอเคจับไว้ดีจับไว้เด็ดนะผม อ๋อมันกลับไปแคมป์มันผมกินเลือดผมกินยาก่อนนี่ยาแหละเห็นมันกินกัน โอ้โหเลือดกูเพิ่มอย่างเยอะโอ้ my god ไอ้โง่เอ้ยว่ามันจะมีผมว่าผมต้องแบบล่อตัวนี้ออกมาให้ได้ครับผม ไม่เห็นจริงดิตามทำจากอะไรเนี่ยมันตามพวกมึงถั่วจังวะโหมันไม่ได้มีตัวเดียวน่ะมี3ตัวแล้วมันมาหากูด้วย โอ้โหเจ็บไปด้วยเรา ลั่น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  แล้วก็ไปเดือดอะไรตอนนี้ฮ่ากูรอดแล้วกูรอดแล้วมันตาเบิดไปไม่เห็นคือ เอาดิ ไม่มีไอ้ที่นี่มียามึงโดนกูแน่ ไม่ปล่อยมึงรอดหรอกไอ้ตัวมียาเนี่ยมึงกลับไปโห2ตัวยัง4เอาดิออกมามึงตายมึงเข้ามามึงก็ตาย โง่เอ้ยบอกแล้วไงออกมามึงตายเข้ามามึงก็ตายอ่ะเอาดิยาขอยานะจ๊ะเด็กๆเด็กแบบตอนนี้ผมเริ่มมารู้แล้วครับตอนนี้ผมเริ่มเล่นเป็นละ <laughs> เรียบร้อยครับผมตายหมดแล้วใช่ไหมโอเคครับผมได้หมดแล้วแหละตรงแล้วถ้าไม่หมดคือกู คือมีค่อนข้างที่จะโมโหนะเปิดประตูสิ นี่ crowbar ทำทุกอย่างได้ครับผม ว่าผมจบเกมนี้ได้ด้วยแบบ crowbar นะโอเคตอนนี้ผมออกมายังผมออกมาแล้วโอเค save ยังไม่จบเกมมันยังไม่จบ เกมมันยังไม่จบครับผมเราต้องไปต่อครับผมตอนนี้ ตอนนี้คือบอกก่อนเลยมันดูเหมือนง่ายเองนะครับดูเหมือนง่ายเองนะครับพูดแปลกๆเนี่ยคือมันดูเหมือนง่ายนะคนแต่มันจริงไม่ได้ง่ายเลยนะเว้ยโหใช่ไม่ได้ง่ายเลยขนาดไม่ได้ง่ายเลยโอเคครับผมตอนนี้เอ้ยผมว่าผมแอบในพุ่มได้ป่ะมันมีแบบมันมืดอะไรเห็นไหมผมแอบในพุ่มได้ผมว่าผมต้องแบบ ต้องไปฆ่าพวกที่นี่ก่อนนะครับผมตอนนี้ เราต้องแบบ stealth ไปครับผมต้องเอาตัวก่อนป่ะแต่ไม่ใช่มึงแน่ๆ โอเคนี่ผมคิดไว้จริงด้วยมันแอบในพุ่มได้ครับผม โอเค เราต้องผมว่าผมต้องเข้าไปในบ้านครับผมเพราะว่าในบ้านน่าจะเร็วไม่ได้เรียกว่าบ้านสิต้องเรียกว่าคฤหาสน์ดีกว่าไม่ยังใหญ่เลย <laughs> โอเคไป let's go มันเห็นผม มันเห็นผม โง่เอ้ย เฮ้ยไอตัวกลางถือที่อะไรวะเฮ้ยไอตัวกลางมันถือเลื่อย เพื่อนมึงตายเพื่อนมึงตายมึงไม่เห็นจริงดิสัตว์โอ้ my god ออกมาแล้วด้วยเอาดิมึงโดนกูแน่กูยังไม่ตายสักครั้งเลยนะคือแบบกูแบบ pro player ตอนเนี้ยผมต้องฆ่าไอ้ตัวถือแบบที่ถือเลื่อยก่อนนะผมไอ้ตัวตรงกลางครับผมต้องฆ่ามันก่อนไอ้ที่นี่ก็ต้องไปก่อนด้วยเลื่อยไอ้ตัวถือเลื่อยไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวนี้เหรอใช่ตัวนี้ เดี๋ยว กูมองจากเลื่อยเป็นที่อะไรวะ ใช่ มันไม่มีเลื่อยคนมันไม่มีเลื่อยมันไม่มีเลื่อยเอ้ยกูเจอภาพหลอน <laughs> ผมเจอภาพหลอนโอเค ตายไปทีละตัว ตายไปทีละตัว ทางออกอยู่ไหนเมื่อไหร่กูจะได้ออกไปจากที่นี่มันว่าจะหมดแล้วผมหรือเปล่าวะไม่รู้ไม่แน่ใจไอตัวที่นี่แม่งกูปล่อยมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมว่าผมไปสำรวจข้างในก่อนมีอะไรไหมเอ่ย ช้าไปน้องโอเคตอนนี้คือ ผมไม่รู้ว่าคือต้องมันจะเหมือนเดิมทุกคนมันต้องฆ่าทุกคนเพื่อที่จะออกไปเองนะครับโอเคมามึงได้เหลือตัวสุดท้ายแล้ว pro player ว่ะมาดิเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> no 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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่ะเดี๋ยวมึงเข้ามาดิ เข้ามามึงตายออกไปมึงก็ตายใช่มึงไหนวะอ๋อโอเคเหลือคุณคนเดียวเลยนะครับผมไม่ทราบว่าคุณพี่ พร้อมตายอะครับผมคือคุณพี่หายไปตอนนี้คือพี่ตายแน่ครับผม <laughs> ไอโยเอ้ยโอเคตอนนี้คือผมว่าน่าจะหมดแล้วนะผมตอนนี้นะครับหรือเปล่าเอ่ยถ้าหมดแล้วคือตรงนี้ต้องเปิดได้ใช่ไหม ใช่ไหม บอกฉันที คือผมต้องออกยังไงเอ่ย คือเราจะออกยังไงอ่ะคือกูต้องออกยังไงหมดยังเอ่ยไม่น่าหมดแล้วล่ะดูทรงแล้วไม่น่าหมดแล้วด้วยจากสภาพนี้ ผมต้องใช้มีด ต้องใช้มีดสั้น โอเคผมยังไม่หมดนะผมยังเหลืออีกข้างบนเหรอ มีข้างบนซะด้วยแล้วข้างบนเหมือนว่าจะตึงว่ะอยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่ดีเสียงหายอันนี้หายจริง เสียงหายเฉยอ๋อเดี๋ยวเอาไปฮะ What the สงสัยแบบใส่ sound effect มาไม่ทั่วถึง <laughs> แบบใส่แบบ sound effect มาไม่ทั่วถึงผมว่าโอ้โห ผมข้างล่างเป็นบันไทยอ่ะรอเลยผมว่าข้างล่างอยู่บันไทยครับผมดูทรงแล้วผมไม่ผมจบไม่ง่ายแน่ใช่ใช่อยู่ไหนอ่ะใช่ไปถึงกูอ่ะอยู่ไหนอ่ะอ๋อเธอเข้าประตูตรงข้างหน้าไม่ได้คือมึงมีประตูไว้ทำไมมึงเข้าไม่ได้โอเค <laughs> อะไรคือมีประตูไว้แต่เข้าไม่ได้ เฮ้ยโอเคครับผมตอนนี้ผมได้ชิ้นใหม่มาแล้วก็ย้ายไปก่อนนะ โอ้โห โห สันติไม่ใช่ทางออก แล้วกูก็หนีไง ใช่ใช่แล้ว และใช่แล้วกูจะบอกว่าตรงนี้คือมืดจัดแต่มึงไม่ขึ้นให้กูคืออะไรโอ้ my god อย่าพี่ผมขอโทษครับพี่อย่า แล้วกูไปไหนไม่ได้เลยโอเคกูรอดละ <laughs> กูรอดแล้วเมื่อไหร่ผมจะผ่านอ่ะเฮ้ย ไอ้เกมนี้ยากจริงไม่ใช่ยากอะไรหรอกยากที่รอแม่งนี่แหละคือมึงมองกูตรงนี้ไม่เห็นเหรอเพื่อนมึงตายซะเองเอ้ย โอ้โห กว่ามึงจะเห็นว่ามึงตาบอดแล้วให้มันดูมันจบตาให้มันดูมันจบมึงตายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้โง่เอ้ยมียาไหมเฮ้ยนี่ไงมียาขอบคุณนะผมไอ้ผมยังไม่ตายเลยเนี่ยไอ้เกมนี้ผมเอ้ยกูไม่ตายได้ยังไงอะเกมเนี้ยว้าว <laughs> ไอ้จริงแต่จริงถ้าผมไม่รู้ว่าแบบมันแบบ อุ้ย ผมว่าผมเจอทางรอดแล้ว ไอ้ตรงนั้นแหละผมว่าผมได้ผ่านแล้วผมตอนนี้นะครับแล้วผมว่าตอนนี้คือผมต้องทุบประตูตัวนี้ออกไปนะ อย่าเรียกว่าทุบดีกว่าจะเรียกว่าเปิดดีกว่าหมดยังเอ่ยหมดยังบอกฉันทีฉันไม่รู้หมดยังเอ่ย ชื่ออะไรวะอะไรวะอ๋อ คือคุณต้องหลบไฟเหรอ โห โอ้ ผิดตัวปะเนี่ยเอาดิมองอะไรกันพี่อย่าเข้ามาหาผมพี่ ผมว่าผมต้องโจ๊กตรงนี้ป่ะไม่ได้ครับผมต้องหาที่โจ๊กครับผม คือเหมือนว่าเราอย่าไปโดนในกล้องพวกนั้นเองนะ ดูทรงแล้ว มาดิมามึงตาย ตายบอกได้ไงมามึงตายเอาดิมามึงก็ตายไอ้ตัวเนี้ยมากี่ตัวก็ได้ตอนนี้กูต่อยหมดอะ ไอ้เหี้ยมันทุบผ่านประตูเลย มึงรุ่นไหนเนี่ยไอ้ตัวกระบองผมว่ามันน่าจะแบบ ไอ้เหี้ยแม่งระวังตัวจังวะแล้วโดนกูได้ไงกูจะไม่ตายผมจะไม่ตายผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย ผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย รัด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 กูจะไม่ตายใช่รู้เรื่องผมรู้เรื่องผม ทำไมกูไม่ปาขวดไปวะไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสแบบให้โอกาสด้วยเอาดิเอาให้โอกาสกูอย่างนี้ผมพร้อมแบบยินดีรับครับผมมาครับผมคือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือผมบอกเลยนะว่ามันผมขออนุญาตตัดมันนะขออนุญาตตัดนะเพราะมันนานมากๆเลยนะครับนะอันนั้นคือไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมก็คือจะได้รู้เองนะครับว่าแบบมันที่ผมต้องตัดเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแซงไปไอ้ครับ ตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนนะขออนุญาตตัดไปตอนนี้แบบอันนี้เลยกันนะครับผมยาวๆไป let's go เฮ้ย กลับไปที่เดิมอีกแล้ว ละเอียดครับ คือต้องอาศัยแบบโชคพอสมควรเลยถ้าสีแดงไม่ขึ้นคือเราไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้เองนะครับผม ถ้าสีแดงไม่ขึ้นเงี้ย ถ้าขึ้นก็คือตาย ตอนนี้คือผมไม่แบบไปเสียเวลาตรงค่ายตรงนั้นแหละคือผมจะเข้าไปข้างในเลยแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ไปเลยครับผมตอนนี้ผมรู้แล้วจุดเล่นนะผมตอนนี้นะครับขออนุญาตตัดก่อนเพราะเดี๋ยวแบบมันนานเกิน โอเคตอนนี้คือแบบ เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะผมตอนนี้คือฝั่งนี้คือผมเคลียร์ไปหมดแล้วเว้ย นะครับผมให้ทุกคนเห็นเลยนะครับตอนนี้คือเราเหลือแค่ไม่กี่ตรงไม่กี่ตัวแล้วซึ่งกูบอกเลยว่าแม่งโคตรยากไอ้เหี้ยไอ้ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ ว้าว เปิดไม่ได้ซะด้วยประตูเปิดไม่ได้พังไปกูพังไม่ได้เหรอโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอให้จริงจังนิดนึงทุกคนนะนี่คือแบบ เดี๋ยวมันตายไอ้เหี้ยคือไม่อยากเริ่มคือมันเริ่มไกลใหม่ไกลจัดๆเลยทุกคนประเด็นอ่ะมันเริ่มใหม่ไกลจัดๆเลยเว้ย มา ถ้ามันเดินไปฝั่งนู้นคือมันตายแน่นอนทุกคน อันนี้ความรู้สึกผมนะคือแบบหลังๆมันแบบมันจะเริ่มแบบไอ้พวกที่นี่มันเริ่มแบบ ฉลาดขึ้นทุกคน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฆ่าไม่ตายเห็นไหม ผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้เลยคือกูแบบ รู้แล้วอะ เนี่ยตายเรียบร้อยโอเคผมมาขอร้องเถอะเมื่อไหร่กูจะผ่านสักทีมันยังเอ่ยว่ายังไม่หมดหรอกเกมที่นี่มันแม่งยากคือบอกเลยว่ายากจัดเลยทุกคนนะยากแบบยากเหี้ยเลยเว้ยยากแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะก็ไปไหนอ่ะ นั่นดิผมต้องไปไหนอ่ะเดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมเคลียร์หมดแล้วอ่ะฉันต้องไปไหน บอกฉันทีเดี๋ยวถ้าผมหาไม่เจอจริงผมว่าผมต้องแบบเปิดแบบพี่ YouTube ละพี่กูอะไรเงี้ย อันนี้คือผมแบบเล่นมาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้นะผมบอกก่อนเลยนะครับ เจอตรงนี้เหรอ เอ้าไอ้เหี้ยตาบอดตั้งนานไอ้สัตว์ มายังไม่จบเหรอเอ้าไอ้ ฮ่าฮ่าเอ้ายังไง ขอร้องจบไปทีเถอะ โอเคครับผม พี่ไอ้นี่มันไอตอนที่แบบตอนที่มันให้มีเราตอนแรกเลยนี่หว่าเปิดให้พี่หน้าแดง อุ้ยเชี่ย โอเคครับผมจบแล้วครับ <laughs> คือตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับผมคือคนเดียวนะครับ อันนี้คือในกระเป๋ามีอะไรเอ่ย โอ้โหแบบ VIP ด้วยโอ้ อุ้ยโอ้โหอย่างยากบอกเลยผมบอกเลยนะครับอย่างยากเลยทุกคน ยากมากจริงๆยากใช่ มีการแบบผ่านไปด้วยแล้วคือกูแบบ คือในกระเป๋าน่าจะมีทองแล้วกันนะก็แบบใครที่แบบชอบคลิปนี้นะผมก็คลิปนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้ตัดอะไรแบบขนาดนั้นนะผมนะสำหรับคลิปนี้นะผมบอกเลยว่าเกมนี้เล่นยากมากๆเลยนะครับเล่นยากแบบเหี้ยเลยนะ <laughs> ยากไม่ยากก็รอดูผม replay ให้แล้วกันนะแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของที่ผมตายนะครับบอกก่อนนะแล้วก็ใช่ครับถ้าท่านผู้ชมจะเล่นแบบนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับผมเล่น2คนขึ้นไปคนเดียวมันจะเป็นสภาพนี้แหละนะ <laughs> และสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ถึง100ไลค์แล้วถ้าแบบนี้มีภาคต่อผมจะกลับมาเล่นให้ทุกคนดู และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือแม่งกดไปทุกอย่างเลยยิ่งดีและถ้าชอบไม่ชอบยังไงสามารถที่จะติผมได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะและอย่าลืมเข้าด้วยผมใต้คำอธิบายเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆก่อนใครด้วยนะครับผมวันนี้ผมใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด2 ชั่วโมงกว่า มาดิโอ้โห แล้วกูจะ อ้าว อ้ายอ้า